รัตน์นะครับผม
มีหยังก่อแหวนโดดเข้ามือ
แหวนอะไรโดดเข้ามือ
โดดเข้ามือยายบ่
ของยาย
แม่ไปสีอันมื้อนี่จับนี่ ถากหญ้า
แหวนลูกชายจะเสียย่ำเลยดอก มันเรียนจบ
ครับ
วันนี้เขาเลยแจก
อ่า
อืม
ราชมงคล หยังก็ล่ะไอ้มงเทคโนโลยี
เทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
อีสาน
อืม
ครับ
อยู่พังโคนตัว
เหนือ
แม่ไปเสียหญ้า
เนาะ
เสียหญ้าเสียหญ้าขึ้น
อืมเอาเราไปพ้อแหวนจังใดคะ
บ่ได้พ่อบ่ได้หยังแม่ก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปเนี่ย
อืม
บัดเอาหญ้ากินหญ้าไปเอามันบ่พอเพิ่นมาเบิ่งเอาแหวนอีหยังมาเข้ามือกูได้เข้านิ้วนี่ล่ะ
โอ
แหวนเขา
้
เสียบแหวนเขาไปสวมในมือ
เออ เออ เข้าไปสวมในมือ
บ่ฮู้โต
บ่ฮู้แม่
อ้าว
บัดเขาเบิ่งเลขเป็นเลข07อยู่หั่น
ฮะ
07
ใน
ในแหวนเหรอพ่อ
แหวนเลย
โตงามคือหยัง
เป็นเลข07เลยวะ
แม่น
โอ้ มีตัวเลขพร้อมนะครับผม
อืม
<laughs> บ่ได้ว่าไปซื้ออยู่คือว่าถือเลขกันเขาบ่เจ้าบ่จักแต่ใหญ่
เออ
บัดนี้ยิน08 08มาจังใด08
08รถตะวัน
ครับ
อืม
เป็นยังไงพ่อ
ฝันว่าตะวันน่ะตะวันมันจมฮ้อนฝนดูปีนกัดปีนกัดปีนกัดมันมากัดเต็มเนื้อเต็มตัวมันไหม
อืม
ฝันบ่พ่อ
แม่น
โอ
มานอ้นหน้านี่บ่
มันนั่นนี่แหละ
นอนนำ
อืม
บาดนี้โอ้ยปีนกัดมึง
ปู่นี่
แย่ไว้พ่อพ่อ
ปี นกัดกัดกัดเต็มตัวเต็มตัว0 0 0 0ไปซั่น
เออ
ผมเลยใส่80ไปเลย เท่านั้น
อื
ปลุกมันขึ้นมันมาตีมันตีบางนี่มันก็ตีป้าตี80ก็เขาตื่นขึ้นมา
ม
ตี80
ครับ
ก็ได้ว่า80
ก็เรียกว่า80เลยเอาพ่อดีละอ้วนหรอก เท่านั้นตัวก็ลงล่างไปเท่านั้นก็ว่าเท่านั้นแหล้ว
อืม
เขาเลยไปเขียนไว้
บัดเลขพ่อนี่ตัวใดก็ฝันฝันจังใดก็ค่ะ
ตัวเก่านั่นละ
ฝันที่แรก
ฝัน อันฝันว่า จุดยาให้ปู
ค่ะ
สองกอก
ค่ะ
มือที่ปีใหม่ นั่นละก็ได้จุดให้เพิ่นสองกอก กอกหนึ่งเป็นยาพัน กอกหนึ่งเป็นยาซ่อง อันกอกยาซ่องมันนั่น ไม่สุดปัด อันกอกยาพันไม่ได้เครื่องเดียว
อืม
บาดนี้ก็เลยไปเบิ้งไปเห็นเงาเป็นล่างๆไปเบิ้งจังหนึ่งคือเลขหกเบิ้งจังหนึ่งคือเลขห้าตัวหนึ่งอันตัวหนึ่ง แต่ว่าเก้าแต่ว่ามันสัตว์แล้วเก้านั่น
ค่ะ
เดี๋ยวเขาเห็นเก้าแต่ว่าสัตว์แล้วแต่ว่าตัวต่อไปนั้นมันเป็นล่างๆว่าหากะหกเด้อเท่านั้นแหละล่ะ มานี่เปิ้ง นํขึ้นไปอีก เอ้ามันคือเป็นสองเรื่องเทียคือบางอย่างคือเป็นสามก็เลยว่าบ่สองกับสามตัวละสองคู่นี่ก็เลยว่าจังซี่ก็เลยตีเอาเลยแล้วก็เอา จับใส่2 9 5เลยแหละล่ะนั่นแหละเก้าว่ามันจัดคักแมนครับ
295
อันนี้เท่านั้น
เขียนติดไว้เลยนะพ่อเนาะ
ตัวพันมา ครับเขียนที่ไว้เลยมัน
อันนี้
โอ้ย
บัดนี้ก็
07เขาบ่เขียนใส่
ครับเลย
07หัวก็ใช่หัว บ่เขียนสิ07ผมบ่ได้เขียนสิเนี่ยของยายแต่เบิ่งนั้นมันสิแม่นบ่นั่น
อืม
เขาของแท้เด้เขามือเนี่ยของยายนั่นน่ะ
แมน
เดี๋ยวเติมให้
07 นะครับผม
ครับ
ภาษาเขียน
มีเพิ่มมา
เหรียญราชมงคลเพิ่นไปเศร้าต้นพริก
โอ้มี
เขียนใส่กระดาษให้
ต้นเสียมันนี่เขามือเล่า
เออ
เล่าปากกาของบอกว่าให้เล่าเลือดของยายวิ
แหวน แหวนเนี่ยวิ่งเข้ามือเอง
ครับเขาด้วยนี่
โอ้
เนี่ยแม่สิสาธิตให้เบิ่ง
ไหนไหนแม่ไหนแม่
เอา
ไหน
เอา
บ่ต้องอันนั้นเด้อบ่ต้อง
<laughs> สาธิตด้วย
แม่ก็เสียบไปเสียบหญ้าไปก็ดึงมือ
มันจะเห็นกันไหมครับแม่
ว่าจะก้าวมาเห็น
ก็ดึงหญ้าเสียบไปจังซี่
อืม
ดึงเอง ตอนนี้ก็เลยอันได้หญ้ามาก็เลยสิทิมไปหญ้ามันก็ไป เหรียญนี่มันคามืออยู่นี่ เอา มันมาอยู่ได้ยังไง เหรียญอีหยังเงืดแม่ก็เงืด
โอ
แต่ว่ามันไปซื้อเย้อะ
คือกัน
แหวน
ต้องน้ำซองเพราะว่ามันเบื่ออย่างเยอะ
หลุดเข้าไปในนิ้วนะครับ FC ครับโอ้เป็นอะไรที่แบบ
เหมือนมีคนสวมเข้าไปเลยใช่ไหมแม่
แหวนคือจังคนจับใส่นี่บ่แม่
เออเหมือนมีคนจับสวมเข้าไป
เนี่ยเพิ่นไปกวดดินมันดิเขาตัวมันจะเขา
แต่แหวนนี่คือ07
แม่นครับของลูกชายเพิ่นคักๆเลยล่ะ
นี่
โอ
มันมีเด็กอยู่
ราชมงคล
้มีเลข
ในหัน
เขา
ด้วย
มีเรียกย้อนครับมีเรียกย้อน
เรียนจบแล้ว
ย้ายมานะบ่หั่น
อืม
ผู้เอาให้
ย้ายมานะบ่
บ่ เอาไว้บ้านยันเสียอีก
อืม
ย่านมันเสียอีกเอาไว้บ้าน
แต่ว่าลูกสาวทายไปเยอะอย่างทายไปเยอะ
ปูบ่มาอันย่ำอีกบ่
งาม บ่ครับ ปูว่ามาย่ำนอนฝันดีก็ดีก็นอน
ฝันว่าจังไดว่า
มิด มิดมิดคือเขามิดสีดีเลยบ่ติ่งยังแสดงว่าสิบ่อยู่เลยบ่ว่าซั่นดอก
ฝันว่าอีหยัง เออ
ปฏิฝันว่าได้เนื้อนั่นบอกพ่อ
คือว่าได้พักเนี่ย
ครับครับ คือได้ฟักเนี่ยนี่คือมันสิอยู่แล้วว่าบ่ไปไสมาไสเลยนอน ก็ว่าที่ฝันมันก็บ่ฝันแหม โอ้นอนหลับตื่นสาวเดียวสอดแจ้งสอดแจ้งเลยแม่เอ้าบ่แม่นสิเขาเลยบ่
อืม
ที่ว่าอันพ่อรัฐเอาไป
ว่าซั่นดอก
295นะครับ
เสี่ยง
ครับ
อันฝันว่าได้ฟักเนื้อบ่มื้อนั้น
ครับ ครับ
เฮ็ดเป็นงานบ่ค่ะ
ไปเป็นงานคือเหตุแก่ไก่คนนี่แหละผู้นั้นก็มาไปเพชรผู้นี้ก็เพชรโอ้ยเนี่ยแดงจื้อครึ่งเต็ม
เออ
นั่นล่ะ นี่ล่ะ เท่านั้น
แต่80นี่คือเสียอ้วน
เสียวัน
ฝัน
ฝันมาปิงจับ แล้วห้องแกเลยห้องเลยว่าอ้วนว่าไปยังฝันแกวางเห็นไหม
ปิงกี่ตัวพ่อ
เต็มตัวเลย
เต็มตัวเลย
แกเลยว่าศูนย์เลยพ่อเลยอัดศูนย์ให้เขาแปดเลย
แปดนี่มาคือปิงใช่ไหมแปดนี่
เพื่อปิงแปดแต่ว่าแกศูนย์เนี่ยศูนย์ไหลศูนย์ไหลมันเต็มตัวเลยดำกึกพึกปิงกัด
งวดที่แล้วก็ออกอายุแกเนาะ
ครับ
44นะพ่อเนาะ
แมนแมน
โอ้
ว่าดิเฮ้ยที่มาแกว่าเป็นคนศูนย์ศูนย์กักพอจะตีไปตัวอื่นก็บ่ตี
ครับ
แกว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์บ่จับใส่แปดเลย ศูนย์ใส่แปดเลยผู้อื่นก็จะว่าจับเจ็ดจับยังไงวะปิงกัดกัดก็จะกัดเจ็ดกัดนี่แปดแปดเจ็ดนี่แต่ว่าให้ตีศูนย์
ครับ อื ม แสดงว่าปิงเกาะเต็มตัวเลยนะพ่อเนาะ
เต็มตัวจนเห็นบ่เห็นคนเห็นแต่ปิงแกว่าแกจนศูนย์ห้องก็เอือกพุ่นเนี่ย
ครับ
<laughs> ว่าได้ตีเราไปแล้วศูนย์ศูนย์กับศูนย์ตัวใส่80เลยล่ะ
ตี ใส่80เลย
ครับตัวเดียวล่างเลยเลยล่ะ
ตาอ้วนที่พ่อฝันเกี่ยวแต่
ล่าง
แมน
งวดที่แล้วพุ่นน่ะ
แมน
อายุที่เพิ่นว่าอันมันออก 4443น่ะสี่ค่ะ
43 แล้วมันเป็นซีซีอย่างซีซีนะแกก็ เนี่ย
แกก็บ่ว่าย่างเนาะบ่หันเนาะ
โอ้ยอันนี้คือกันแหละก็ว่าสิตีไปได้แก้ก็ว่าสิ0 0 0อย่างเดียวว่าซั่น
อืมก็เลย
ก็ได้ปิงจับ0อย่างเดียว
เป็น08
ผมก็เลยใส่08เลยล่ะ
อืม
80เลยล่ะ พอดีตัวสิน้องอ้วนพอดีแล้วสิน้อง เมื่อวานก็เลยไปไสบุว่าสิมาอีกบ่เห็นสอดหาเจอีซี่เพิ่นมาเด้อโอ้ย8แล้ว
<laughs>
<laughs> สัวกันอยู่นี่แหละ นั่นล่ะ นี่ตัวนั้นแหละ70ของยายดอก07ของยายดอกมันได้แหวนของยายดอก เพิ่นไปซื้อเลยตัวบ่ต้องจังได๋บ่แล้ว
มันเกิด บางทีเกิดปาฏิหาริย์นะครับเนาะ
แกก็ว่า
ถางหญ้าอยู่ดีๆแหวนวิ่งเข้านิ้วนะครับ อืม งงเหมือนกันเนาะ
งงคือกันแล้วเว้ยมันสิมาจากไสแกว่ามันเหียโดนแล้วจักเหียไส
ครับ
ผู้เจ้าของแกนั่นโทรไปหา พี่สาวโทรไปวัน
ก็มาโศกันเลี้ยงทุกข์เลี้ยงยากเลี้ยงยึดเลี้ยงอยากเลี้ยงบ่มีเงินมีทองละมาโศกันนี่ก็เลยลงไป
อืม
เสียหน้าพัก
ก็เลย
เขาได้เขา
วิ่งเข้านิ้วเลยแหวนนั่น
เพิ่นก็ไปขวดจังซี่ขวดแล้วอันเศร้าหญ้าเศร้าหยังออกจากต้นมาเขี่ยเพิ่นตัวละมันสิไปเข้าได้จังไดมันก็สิ
เขาได้ยังไงวิธีบัดนี้
โอ้
มืดอยู่ดิ
งงเหมือนกันนะครับพ่อเนาะ
งงคือกันแล้ว
ครับ
คือกันเลยเว้ย ปานจับบ้างไอ้ตัววางซั่นสิว่า
อืม
นี่ล่ะมีเท่านั้น
โอ้เขียนใส่ผมนึกว่าไอ้นี่ครับพ่อ ทะเบียนบ้าน
นึกว่าเรียนบ้าน
<laughs> ขึ้นกระดานไว้เลยนะครับผม295นะครับบนนะครับบางท่านอาจจะกลับเป็น265ก็ได้ครับแล้วแต่ดุลพินิจเนาะ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็8007ของคุณยายนะครับ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบ
อืมเน้นแล้วนะ
แนวทางของพ่อรัฐนะครับผม
ครับ
ครับแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับผม
ผมแม่ของแท้เรียนของมือ
ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อ
เก้าหยาเรียนของมือ เหรียญของลูกใต้ลาเพิ่นแท้
ส่วนบุคคล นะครับ
มันนี่เบอร์อยู่หันบัด
ยังไงก็กลับหัวด้วยนะครับผม295เป็น265นะครับ
ครับครับครับ
ครับเป็นแนวทางนะครับ
เล่นท่อดี